กำลังจะมาถ่ายร้านที่นุนุกนิกทำนะคะคองโก แล้วก็จะมาแอบถ่ายคนที่นุกนิกชอบ เอามือโลล็อกเอ็นโลล็อกเอ็นล็อกเฮ้ยเอาเพื่อนไม่ยอมมากันนะ ถ่ายรูปใครอ่ะ ไอ้ทรายมาแล้ว มานี่ก่อนมาถ่ายรูปคนที่นุกนิกแอบชอบ มาดูหน้าคนที่นุกนิกแอบชอบ <laughs> หนาวมากเขาบอกว่าหนาวมาก นี่คือร้านที่น้องนิกแอบชอบมันถ่ายวิดีโอคลิปข้างในได้เหรอ นุกถ่ายวิดีโอคลิปข้างในได้เหรอ ตอนนี้เราจะเข้าไปแล้วนะจ๊ะ ไม่อยู่
พี่เขาอ่ะเนี่ยทำงานอยู่ตรงนี้นะคะ
ว้า
เป็นแคช
อ๋อเขาอยู่ไดโนเสาร์ไลฟ์เชื่อใช่ปะ เฮ้ย
ถามถามเขาหน่อยว่าว่า
นี่คือร้านของฝากบ้า
จะจะบอกเขายังไงดี
อันนี้ไม่มีอะไรเลย มึงให้กูดูอะไรเนี่ย
โอเคไหม
โอเคร้านมันก็น่าอยู่ดีอะ ไม่ค่อยน่าเบื่อเท่าไหร่
เนี่ยนะคะเก็บกวาด
อ่ะหนูวันหนูอยู่ร้านหนูทำอะไรบ้างวันวัน
แปลกด้วยเหรอ
ไหนอะ
เนี่ยเขาชอบแบบอย่างเงี้ยฝรั่ง
อันนี้คืออะไรอะอ๋อ
อ๋อตรงนี้นะคะ
เอามันจะเป็นหลอดอ่ะอธิสาธิตสิคะ
ใส่ตรงนี้นะคะก็สี
หนูอยากได้รสอะไรก็จิ้มจิ้มจิ้มมันรสละกี่ดอลนะ
แล้วทำไมแล้วไง
กินเปล่าหูยแพงอะ
สี่ดอน ใช่โคตรแพงถึงจะ
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือสมมติแกอยากได้รสชาติไหนแกก็เสียบเข้าไปแล้วแกก็เปิดอ่ะ
มันคือน้ำเหรอหรือว่า
ไม่ใช่นะมันเป็นผงอ่ะเออไม่ใช่ผงอ่ะผง
บาลากู บา บาลากู
มันก็จะแรง
ไหนพูดบาลากูใหม่ดิ
บาลากูค่ะ
<laughs> แหมเด็กมชเป็นอย่างนี้ทุกคนหรือเปล่าคะเนี่ย
เอาไม่เรียกวาลาโกเรียกวาลาโก
บาลากูค่ะ
จะซื้อหรือเปล่าคะเนี่ย อันไหน
อยากได้อันนี้อ่ะ
อันนี้มันยังกับหอคอยของกรุงปารีสเลย เฮ้ยแก้วน่ารักอ่ะ ไม่สบายแล้วมึงไม่ไหว
น่ารักไหม
พอแล้วเดี๋ยวไปถ่ายที่นู่นอีกทำงานอีกทีนึง
เขาอยู่ไดโนเสาร์อะไรฉันเห็นอยู่ฉันก็บอกอยู่
วันไหนวันนี้เหรอ
ว่าเขาอยู่โอ้ ร้านมันมีแค่ร้านเดียวร้านขาย merchandise อ่ะ
อ๋อแล้วมีอีกร้านนึง
ใช่ไงมันมีหลายร้าน
ไม่เขาจะอยู่สามที่นี้ที่นี้
โอ้ยเท่าไหร่อ่ะ
พี่เดี๋ยวค่อยไปได้ไหม
ได้
อะไร ถ่ายให้หน่อยถ่ายหน่อย
สิบสามเหรียญกูไม่ซื้อหรอก
พอแล้วถ่ายถ่ายรูป
เออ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 นั้นเดี๋ยวค่อยถ่ายอีกทีนะคะ